พอถ้าเฮาพากันเลิกงานมามื้อนี้ก็คือพาวขึ้นมาฮื้อเสื้อผ้าก่อนเลยแม่ทุกคน พอดีมื้อเช้านี้ซักผ้าไว้แล้วก็เอาขึ้นมาตากไว้อยู่ดาดฟ้าเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้ก็คือมีแดดบักคักเลยแหม แต่ว่าพยากรณ์อากาศก็บอกว่าตอนเช้ามีแดดแต่ว่าตอนบ่ายสิมีฝนเนาะ แต่มันก็คือมีฝนตอนบ่ายสามพุ่นละทุกคนเว้าแล้วก็ดีเด้มื้อนี้เฮาพากันเลิกงานมาตอนบ่ายสองพอดี ถ้าเกิดว่ามาช้ากว่านี้ก็คือสิมีเปียกแท้ๆแหมทุกคน เหลียวเบิ่งเทิงฟ้าก็คือใกล้สิมาแล้วล่ะฝนก็ได้ พอเทิงฟ้านั่นคือมืดก่ำดำเขียวมาแล้วเนาะ พอถ้าเฮาฮื้อผ้าไปบ่พอสิบนาทีแหมทุกคน ฝนก็คือเทลงมาแบบนี้เลยเนาะ มาแบบทั้งลมทั้งฝนเลย ถ้าเกิดมาช้ากว่านี้ก็คือเปียกคักเสื้อผ้าเฮาว่าแล้วเฮาก็สิมาตอบคอมเมนต์เอื้อยเพิ่นเนาะ พอดีเอื้อยเพิ่นก็ได้ถามมาว่าอยู่เกาหลีแมงขี้สาบหลาย ยาเอาบ่อยู่กำจัดแบบใดแนะนำแน่ว่าแล้วเคยใช้ยาตัวนี้อยู่บ่เนาะ เฮาก็คือมีแต่ใช้ยาตัวนี้แหม ยานี้เฮาก็ได้สั่งมาในแอปคูปังเนาะ สำหรับเฮาเฮาว่ามันใช้ดีอีหลีใด ตอนที่เฮามาอยู่ในอพาร์ตเธอนี่ใหม่ๆนะก็คือมีแต่แมงขี้สาบคือกันเนาะ บ่ว่าสิไปอยู่ไสแมงขี้สาบตัวน้อยๆนี่คือหลายอีหลีแหละอยู่ในเกาหลีนะ พอเอายาตัวนี้มาใช้ก็คือแบบตอนนี้ก็คือบ่เห็นเลยเนาะ แต่เฮาก็คือย้านมันมาก็คือยังใช้ยาไปเรื่อยๆแหม พอซื้อมาเทื่อนึงนะมันก็บ่ได้ใช้เบิดเทื่อเดียวเนาะ เพราะว่าหลอดนี้ที่เฮาซื้อมาก็คือใช้มาเป็นปีแล้วแต่ก็ยังบ่ได้เบิดเลย ส่วนถาดของมันนี่ก็คือแถมมานำกันกับยาเนาะ พอเราได้มาแล้วเฮาก็สิมาบีบยาใส่ถาดของมัน พอได้บีบยาใส่ถาดแล้วก็สิมาไว้นำลืบนำแจนำซอกนำมุมแบบนี้เลย หว่างใดแมงขี้สาบมักอยู่ก็คือเอาไปใส่ไว้เลยเนาะ พอตะค่ำมาเฮาปิดไฟนอนมันก็สิพากันออกมาตอมยาที่เฮาใส่ไว้ ตัวใดพากันมาตอมนี่มันก็คือสิพากันตุยเบิดเลยเนาะ ว่าแล้วหม้องที่เฮาอยู่นี่มันก็คือสิพากันดับแนวเบิดแล้วล่ะ